มาดูเรื่องของคนหัวร้อนกันต่อหน่อยค่ะเป็นพนักงานส่งของนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าขี่รถกลางแดดเยอะไปหรืออย่างไร เพราะว่าไปกลับรถค่ะ คือส่งของเสร็จเนี่ยไปกลับรถหน้าบ้านเขา ไปกระแทกประตูบ้านเขา
อืม
เจ้าของบ้านเขาก็ต้องออกมา อันนี้อ๋อเป็นรถกระบะนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็มีการเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีไปกลับรถไป
พยายามจะกลับรถอะ
แล้วมันไปโดนประตูบ้านเขาจริงๆอะนะคะ กล้องวงจรปิดมันก็ชัด
อืมค่ะ
ทีนี้ก็มีผู้หญิงสูงอายุท่านหนึ่งท่านก็ออกมาต่อว่าค่ะ เอาก็แหมขับกับรถชนบ้านเขานี่เนาะเนี่ยนะคะออกมายืนต่อว่าเลยขับรถยังไงอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมคนขับอะแทนที่จะขอโทษแล้วก็แบบคุยกันดีๆใช่ไหม
ค่ะ อา
มีการให้ของลับนะคะให้ของลับแล้วบอกว่าแน่จริงจดทะเบียนไว้เลย
โอ้โฮ
ไม่กลัวคุณป้าด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายสืบไปสืบมาลูกของคุณป้าค่ะ เป็นตำรวจระดับผู้กำกับอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งเอาไปดูจังหวะความวุ่นวายก่อนค่ะ
ค่ะ
ขอไป ขับได้ยังไงอะทำประตูอะ ขอไปได้ยังไงมันอะไรอะ ถอยออกอะ เออ จะเปิดช่องโรอะไรอะ ทำไมไม่ถอยออกอะ ได้อะ มันกลับได้ยังไงก็เปิดประตูกลับได้ยังไงอะ
มันลอยเยอะไหมเล่า
เฮ้ยพูดไปแล้วผมเองแล้วกันพูดกับบ้านตัวเอง โดยเดี๋ยวเปิดช่องดูเลย
ตามไปเรียนเลยจ้า
เออ ถอยได้ไม่ถอยเนี่ยถอยเองถอยออกเองเอง
กลับได้อ่ะ
กลับไม่ได้
กลับได้ไม่เห็นว่ากลับได้เนี่ย มันบ้า
เนี่ยคุณผู้ชมขามันเหมือนทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อะไร ค่ะ
คือคนขับรถส่งพัสดุเนี่ยเขาขับกระบะมาแล้วก็กลับรถอยู่ในซอยเนี่ยค่ะ มีการถอยไปชนประตูรั้วบ้านของผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็มีการโต้เถียงกัน คือตอนแรกเนี่ยเขาก็ขออภัยอย่างนี้นะคะ มีคำว่าขออภัยออกมา
ค่ะ
แล้วคุณป้าก็บอกว่าขออภัยได้ไง
อืม
มาชนอย่างนี้ก็ต้องรับผิดชอบกันสินะคะ ก็มีการพูดคุยต่อต่อล้อต่อเถียงกันอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็คนขับเขาเลยบอกว่า มันเสียหายเยอะไหมเล่า เอ้าจดทะเบียนไว้เลยจ้า อันนี้คือท้าทายแล้วนะคะ บอกให้จดทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยขับรถออกไปโดยที่ไม่ได้มีการลงมาดูแต่อย่างใด โดยมีใจความค่ะ ระบุมากับคลิปนะ บอกว่าคนขับรถคันนี้เนี่ย คนนี้เนี่ยมาด่าแม่ด้วยถ้อยคำหยาบคาย ทั้งที่เป็นบ้านของเราแถมมาชนบ้านเราด้วยบอกให้จดทะเบียนไปด้วยอีกอีกด้วยซ้ำนะคะ ก็คือไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านในหมู่สามค่ะตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม ตุลาคม คุณพัชระค่ะอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเป็นผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะคะเธอบอกว่าก็กำลังเดินเข้าบ้านนั่นแหละแล้วเห็นรถคันนี้กำลังกลับรถก็เลยเตือนว่ากลับไม่ได้นะคะเพราะว่าชนประตูรั้วจนสั่นแล้วน่ะ
อืมค่ะ
แต่คนส่งของเขาก็ยืนยันว่ากลับได้พอเลี้ยวกลับมาค่ะเขาก็หันมาถามว่าค่าเสียหายเท่าไหร่จึงบอกไปว่าเรื่องประตูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะถ้ามาขอกลับก็จะเปิดประตูให้กลับหรอกถ้าพูดกันดีๆก่อนคนส่งของจะขับรถออกไปแล้วก็ตะโกนนะคะเมื่อกี้มีการพูดคำหยาบคายหลายคำนะคะตัวเองเนี่ยอายุรุ่นย่ารุ่นยายแล้วนะคนขับยังหนุ่มๆอยู่เลยอ่ะน่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ เท่านั้นไม่น่าจะมาด่ากันไม่น่าจะมาก้าวร้าวแบบนี้ค่ะ
พอเขาเลี้ยวรถกลับได้ปั๊บเขาบอกว่า เสียหายเท่าไหร่พูดอย่างเงี้ยพูดจะพูดว่าเสียหายเท่าไหร่ สองสองบานใช่ไหมสองสองอันอะไรนะไม่รู้เขาเรียกอะไรสองอันใช่ไหมบอกมันไม่ใช่เรื่องปัญหาใหญ่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยเรื่องประตูเนี่ยถ้าเธอมาขอว่า ขอนะขอกลับหน่อยอย่างเงี้ยฉันก็จะให้ เธอไม่อะไรเลยเธอมาแล้วก็ก็ด่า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  ด่าบ้านข้างๆเขาก็ได้ยินเหมือนกันแล้วก็เสร็จแล้วมันก็ มันก็ขับรถออกไปหน่อยแล้วมันก็กลับมาให้ของลับ ให้ของลับป้า เนี่ยปัญหาคือตรงนี้คือที่เราติดใจกันมาด่าเราทำเราด่าด่าเรื่องอะไร
คุณป้าบอกมาด่ากันทำไมนะคะทางด้านของพันตำรวจเอกธนกฤษรวยอารีค่ะท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองมะโมงที่จังหวัดชัยนาทเป็นลูกชายของคุณยายพัชระเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นคนโพสต์คลิปก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์บอกว่าบ้านเนี่ยเป็นซอยตันค่ะคุณผู้ชมหากมีคนหลงเข้ามาหรือเข้ามาทำธุระแล้วต้องกลับรถก็บอกกันเรามักจะเปิดให้นะคะแต่ก็อนุญาตเป็นกรณีกรณีไปนะไม่ได้ว่าโอ้โหเปิดบ้านให้ทุกคนเป็นจุดกลับรถขนาดนั้นแต่รายนี้ปรากฏว่าพอกลับรถอะค่ะคุณผู้ชมมีการชนประตูแล้วก็ไม่มีคำขอโทษนะอันนี้ลูกชายบอกนะคะแล้วก็มีการใช้คำหยาบคายใส่คุณแม่ซึ่งเป็นผู้สูงอายุตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคะว่าใครคือคนขับรถก็มีการโทรมาเจรจากันอยากจะขอโทษแต่อยากจะฝากบอกไปว่ามันไม่ใช่เรื่องของการขอโทษหรือว่าเนี่ยประตูเขาเป็นรอยเนี่ยไม่ใช่เรื่องของค่าเสียหายหรอกมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกอยากจะฝากถึงบริษัทก่อนที่จะรับพนักงานนะคะต้องอบรมหน่อยเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
อี คิว ให้หน่อยขับรถเก่งอย่างเดียวไม่พอนะมันต้องมีมารยาททางสังคมมากกว่านี้นะคะเนี่ยเราก็มีการติดต่อมาเพื่อขอโทษด้วยนะคะก็ก็เป็นเรื่องที่เนี่ยลูกชายเขาก็ออกมาพูดนะโพสต์คลิปแล้วก็พูดไว้บอกว่าทำอย่างนี้มันก็ไม่มีมารยาทอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เนี่ยนะคะ ความเสียหายก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าอยากให้มีการสำนึกผิดให้มากกว่านี้ อยากจะได้รับคำขอโทษจากทางพนักงานด้วยอะนะคะ
อืม
อะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย